โอเคสวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราก็มาเริ่มกับรถ1:10นะครับ ที่เป็นสไตล์รถ drift นะ แต่ว่าเป็นรถ drift แบบเรโทรนะครับ ตัวนี้จะเป็น yokomo นะครับ ที่เป็น drift package ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ แล้วก็เป็น drift package ที่เขาแต่งมาเพิ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวถอดปลั๊กตรงนี้ก่อน โอเค ตัว drift package ที่ผมเคยเห็นมาชุดแต่งอลูมิเนียมมันจะมีกันมาแค่บางส่วนนะครับ อันนี้มันจะให้มาค่อนข้างเยอะอยู่ นะ ก็ ที่ผมเห็นมันจะมีพวกเพลาแต่งชุดชักเลี้ยวแต่งมาโช้คอัพนะครับอลูมิเนียมปรับเกลียวนะครับ แล้วก็มี C-hub ที่เป็นอลูนะครับ แล้วก็ เฮ้ย โทษทีไม่ใช่ C-hub ดิ upright หน้า ที่เป็นอลูพูดผิด แล้วก็ upright หลังนะครับ แล้วก็มีกันโคลงมาด้วย แล้วก็มีหมอนรองปีกนกนะครับ หมอนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตัวในอ่ะเป็นแบบไหนนะครับ แต่ว่าตัวนอกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นองศามาด้วยนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น2องศานะ ด้านหลัง ด้านหน้าก็เป็น0ปกตินะครับ แล้วก็ชุดไฟที่ให้มานะครับ อันนี้ไปได้มือ2มานะครับ ชุดไฟเนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์ไซส์540ไม่รู้รุ่นนะครับยังไม่ได้ดูนะไม่ได้แกะดูนะ ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะครับ แกะได้ไหมร้อนปะเนี่ย ไปวิ่งมารอบนึงละ เอาจริงผมไม่ค่อย แม่นนะเรื่องรถดริฟ ไม่แม่นเลยไม่รู้เลยดีกว่าเพราะไม่ได้เล่น มองเห็นไหมอะ กลับด้านนี้ดีกว่า ไม่รู้รุ่นไม่รู้ turn นะครับ แล้วก็ speed เป็นฟุตบะนะครับ เป็น MC 330 ตัวนี้ผมเห็น touring เมื่อก่อนก็ใส่กันนะ ใส่ไปปึ๊บ แล้วก็ servo เป็นฟุตบะ3003นะครับ อ๋อขา เป็นอลู แล้วก็ตัว arm servo เป็น servo saver นะครับ น่าจะตรงรุ่นของตัว yokomo นี่แหละ แล้วก็ receive กับรีโมท ก็ใช้ฟูตาบ้านะครับ ก็จะเป็นตัวคลื่น FM นะ ตัวนี้จะเป็น 3PM FS นะครับ ยังไม่ใช่ 2.4 นะ ตัวนี้จะเป็นคลื่น FM อยู่นะครับ 40 เมกะเฮิรตซ์ กับ receive ตัวนี้นะครับ303แล้วก็มีอะไรอีกว่า ตัวนี้ได้มาไม่มีแบตนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็น body นะครับ ตัวนี้ปลั๊กอันเนี้ยนะครับเขาจะใช้ต่อกับ body ก็คืออันนี้ ตัว body จะมีชุดไฟแสงสว่างนะครับ เขาแปะมาแบบนี้เลย มีทั้งด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลัง แปะมาให้เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง ต่อแบตเตอรี่ดู แบตเขาใช้เป็นปลั๊กขาวนะครับ ต้องมีปลั๊กอะแดปเตอร์ใส่กับ LiPo แล้วก็ นี้ ช่องไหนวะ ช่องนี้ ช่องนี้ โอเค ก็เปิดแบตเตอรี่ที่ไม่ใช่เปิดสวิตช์ <laughs> รีโมท แล้วก็มาเปิดที่ตัวรถนะครับ โอเค ข้างหน้าเป็น one way ข้างหลังเป็น Spoon นะครับ แล้วก็มี ระบบไฟแสงสว่างก็ โอ้ยดูไงดี ครับ ด้านหน้า เหมือนเขาจะตั้งให้มันแบบกระพริบไว้นะครับ ผมยังไม่ได้เซตนะ เพราะว่า นี่เพิ่งจะปลุกขึ้นมา มันหลับไปนะครับ ที่มันหลับเพราะว่ารีโมทมันเสีย ด้านหลังนะครับ body ก็จะมีขนแมวเพียบๆหน่อย ตามภาษาของมือสองนะครับ ประมาณนี้ ล้อเขาให้มาก็จะเป็นล้อของรถดริฟนะครับ น่าจะเป็นของเดิมของรถมั้ง อันนี้ไม่แน่ใจ นะ เป็นวันเวหน้านะครับ ข้างหลังสปูน อ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ขอถอดปลั๊กหน่อย โอเค ลองขยับอันนี้นิดนึง มาดูอันนี้ ที่ผมบอกไปอะครับคือรถเนี่ยเพิ่งปลุกขึ้นมาเพราะว่ารีโมทเขามีปัญหานะครับ ตัว รีโมทเนี่ย ตัว รางถ่านมันเป็นคราบเกลือนะครับ แล้วก็ปลั๊กมันขาด สุดท้ายเราก็เลยต้อง modify นิดนึง นะครับในส่วนของตรงนี้ ขั้วบวกกับขั้วลบนะครับขั้วบวกขั้วลบเนี่ยตัวสะพานไฟไม่ใช่ของเดิมนะครับของเดิมมัน ขึ้นขี้เกลือพังไปหมดแล้วนะครับอันนี้ไปแปลงเอาของตัวรีโมทตัวอื่นมาใส่แทน ก็ใช้งานได้นะแต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยมันเด้ง ดูแต่ตำแหน่ง มันไม่ค่อยแน่นนะ แต่พอแบบเราใส่ไปในตัวรีโมทแล้วปิดฝาเนี่ยมันก็ใช้ได้ครับมันก็ไม่เด้งออก ส่วนปลั๊กตัวนี้ก็เป็น เปลี่ยนจากปลั๊กที่หน้าตาเหมือนปลั๊กอะไรสัญญาณของชุดไฟ มาเปลี่ยนเป็นปลั๊กแดงตัวเล็กนะครับ ส่วนพอร์ตตรงนี้ ก็ใช้ของเดิม แล้วก็เช็คแล้วฟังก์ชันต่างๆก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ คันนี้ปัญหาที่มาเนี่ยก็คือ ตัวนี้แหละ รางถ่านมันเสียนะครับตอนมาก็เลยแบบ test ไม่ได้นะ นี่ได้มาพักใหญ่ๆแล้ว แต่ว่ามัน test ไม่ได้เพราะว่ารางถ่านมันมีปัญหาอยู่นะครับ ก็เลยต้อง เปลี่ยน ปลั๊ก ทำสะอาดชุดรางถ่านตัวนี้ ทำความสะอาดตัว ปลั๊กด้านในรีโมทนะครับ ก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ เวลาเสียบก็ ต้องจำนิดนึงว่ามัน อันไหนนะเสียบผิดเดี๋ยวงานยาก อนาคตถ้ายังไม่ได้ขายออกไปก็เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนเป็น ลิโพครับ น่าจะ work กว่า โอเค ใส่เรียบร้อย ใช้เวลานิดนึง ไฟ 10.2 โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีเมมทั้งหมด 10 โมเดล ฟังก์ชันก็น่าจะไปคล้ายๆกับ ตัว 2PL มั้ง ก็ซ้ายมือตัวนี้นะครับ ปรับ trim คันเร่ง ส่วนตัวนี้ ปรับ trim เลี้ยวนะครับ ด้านบน แล้วก็มี ตัวล่างนะครับ DT3 เนี่ย ตัวล่างมันจะเป็น เบอร์ 3 เนี่ยเป็น อะไรวะ Dual Rate Steering นะครับ ก็จะปรับลักษณะเรื่องของการวงเลี้ยวนะ ว่ามากน้อยแค่ไหนทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็ อันนี้ปรับอะไรวะ ลืมแล้ววะ ATL BK ลืมแล้วอ่ะ ต้องไปดูคู่มือ ไม่ค่อยได้ ไม่ได้เล่นตัวนี้อ่ะ ฟังก์ชันมันเยอะมากเลยอ่ะ ต้องกดเลือกดูอ่ะ DR Setting ATL ช่อง 3บวกลบบวกลบ100ซ้ายขวา ช่อง SBT Steering RBD โอ้ยจำไม่ได้อ่ะ มันปรับฟังก์ชันช่อง1ช่อง2ช่อง3เราจำไม่ได้ SBT จับตั้งไม่ได้เอ้ยไม่ใช่จำไม่ได้ว่าตั้งอะไรวะ ลืมแล้วอะ Left ST off นี่อะไรวะ ABS ถ้าจำไม่ผิดนะ Timer ตั้งเวลาอะไรสักอย่างจะไม่ได้แล้วโอ้ยแม่งเยอะมาก ก็ประมาณนี้ครับ ปลุกขึ้นมาเสร็จแล้วก็เช็คแล้วทุกฟังก์ชันน่าจะกดใช้งานได้แหละนะครับแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันเซตอะไรบ้าง คือ รีโมทตัวเนี้ย10เท่าไหร่วะ10กว่าปีอ่ะ10กว่าปีแล้วอ่ะตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยประมาณ น่าจะประมาณ18ปีอ่ะโดยประมาณนะ มันเป็นรีโมทซีรีส์ที่มันเก่ามากแล้วครับแต่มันใช้งานได้นะมันก็เล่นโอเคเพราะว่าตัวที่เก่ากว่าอย่างขึ้น AM อ่ะที่ผมมีอยู่ก็เล่นได้ทุกตัวไอ้ตัวนี้ก็ใช้งานเล่นได้นะครับ สมัยก่อนมันจะมีเรื่องของคลื่นมันชนกันไง พอสมัยนี้มันเป็น 2.4 แล้วมันก็จะตัดปัญหาเรื่องนี้ไปนะครับ ส่วนเรื่องของฟังก์ชันต่างๆเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยนะครับฟังก์ชันอ่ะมันค่อนข้างเกรดค่อนข้างดีถึงดีมากเลยนะในสมัยนั้นอ่ะคือถือว่าเป็น จะบอกว่าโปรก็พูดได้อ่ะครับ โปรก็ได้อ่ะนี่ไงเขาเขียนไว้ T3PM Digital Pro Professional RC System Futaba ก็โดยรวมก็ ใช้งานได้ดี นะครับ นั้นก็ถ้าใครไปได้มาของมือสองเก่าๆก็ลองมารื้อเช็คดูก่อนนะครับบางทีมันอาจจะไม่ได้เสียอะไรเยอะมันก็เอามาใช้งานได้ โอเคเดี๋ยวจะยืดเยื้อไปไกล สรุปก็คือ ตัวรถนะครับที่เป็นตัว drift package ตัวนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า เขาแต่งอะไรมาบ้างแต่ตอนนี้ที่ได้มาฟังก์ชันค่อนข้างครบ ก็จะเป็น Spool หลังหน้า one way ชุดแต่งอลูมิเนียมค่อนข้างเยอะโช้คอัพเป็นกับเกลียวน้ำมันเรียบร้อย มีกันโคลงมาให้นะครับ servo saver ก็มีมาให้ ก็เป็นรถที่ว่าจัดว่าเป็นพร้อมเล่นนะครับ ถ้าใครหาได้มาไงก็ลองเช็คดูว่ามัน ฟังก์ชันมันมีตามนี้ไหมนะครับสำหรับ drift package นะ แต่ถ้าเราจะมาเล่นเป็น RWD เนี่ยให้ข้ามตัวนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าทำเหนื่อยแน่นอน แต่ถ้าอยากได้รถสไตล์เรโทรมาเล่นแบบ CS ขำๆอ่ะ มันก็ใช้งานได้เลยนะ อันนี้ถือว่าวิ่งโอเค ด้วยของแต่งที่ให้มานะครับ แต่ฝีมือการควบคุมผมมันค่อนข้างห่วยไง แต่ว่าของเขาให้มาดีถึงดีมากนะครับ ในยุคนั้นนะ ทีนี้ถ้ายุคนี้ก็อาจจะต้อง setting เยอะหน่อยนะครับ ให้มันเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเค เบื้องต้นก็รีวิวให้ดูประมาณนี้ครับผม ถ้าใครมีรุ่นนี้เหมือนกันเอามาแชร์ข้อมูลกันบ้างก็ดีนะครับ ผม ไม่เก่งเรื่อง drift เลย รีโมท FM ก็นานๆจะจับสักครั้งหนึ่ง นี่น่าจะเป็นตัวที่2มั้งที่เคยจับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้ครับ เดี๋ยวยาวไป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็น อะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ของในสต็อกมันเยอะ เนี่ยแชร์ให้ดู ครับแล้วตอนนี้มันจะมีทั้ง Yokomo YR4 ตัว TA03F Magma เวอร์ชัน1 HBX Bonser เวอร์ชัน1 ที่ Copy TL01 มา ข้างบนก็ มีทั้ง DT02 มีตัว buggy ของ อะไรนะ โจเซ่น คันแดงก็ทางเรียบโจเซ่นขับ4เหมือนกันนะครับ ข้างๆนู่นก็เรือ 7014 ขึ้นไปอีกก็ เป็น RC 1:20 นะครับ รถสไตล์รถกระป๋องนะเมื่อก่อน แล้วก็คันอีกคันหนึ่งก็ เป็น คล้ายๆรถกระป๋องอ่ะ แต่ว่ามันหน้าตาเป็นเหมือนรถอะไรอะรถมินิโฟวิวของทามิยา แล้วก็เป็นโฮโลคาร์ฟโฮโลคาร์ฟนี่ตอนนี้มีเยอะเลยนะ มีอยู่3ลำเนี่ย แล้วก็ยังมี บิ๊กโมนะครับ1:10คาเซโมโตสีเขียวนะครับ ตัวสกายไลเนอร์ อันเนี้ยแค่ shelf นี้นะ shelf บนเพียบเลยอยู่ในกล่องปล่อยมันไปก่อน โอเค ไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมาต่อกันนะครับว่าจะ อะไรดี หรืออาจจะเปิดเฟสใหม่ ตอนนี้ได้ปืน BB อ๋อไม่ใช่ปืน BB ปืนอะไรวะ ปืนเจลอ่ะเขาเรียกปืนเจลมั้ง เดี๋ยวไว้ของมาส่งเดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับ อันนี้ก็คลิปนี้ก็ RC 1:10 Yokomo drift package จบแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ